มาเผาคางคกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดธูปเทียนนะครับเคารพศพนะครับ <coughs> จุดเทียนด้วย จุดเสร็จแล้ว อ่า เราจะมา ดับเทียนก่อน เป่าแมน <laughs> เป่าเลยครับ โอ้โอยอ่า เราเอาทูบหลบ อันนี้ก้านหักนะเนี่ย ดอกหัก วางรูป เปิดเนี่ย เหม็นมั่ง โคตรจะเหม็น เอาเทปแปะไว้นะ เปิดก่อน เปิดก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเปิดให้เสร็จเลยนะครับ ก็อันนี้ก็กระดาษร่อนออกมาครับ เดี๋ยวเปิดนะครับ เนี่ยครับ คางคกนะครับ เราจะราดน้ำมันกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝานะครับ นี่ เออ เดี๋ยวขอเปิดฝาน้ำมันก่อนครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาราดน้ำมันกันเลยนะครับ ราดให้ทั่วนะ อืม อืม ข้างในเตาด้วยครับ ใช้เป็นไม้นะครับ อืม พอ แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ ยก อันนี้ใส่นะครับ นี่ครับ อือหือ ใหญ่มากนะครับ เอาฝาใส่นะครับ อ้าว อ้าว เดี๋ยวขอเวลาจุดไฟแป๊บนึงครับ เนี่ยนะครับ นู่นนะครับ ติดแล้วครับ ติดฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวปิดประตูเตานะครับ ไม่เอา จบคลิปกันนะครับ